สวัสดีค่ะ เย้ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนมาจุนมา ให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอใบเตยที่นี่กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองค่ะ แล้ววันนี้ก็เช่นเคยนะคะ ใบเตยก็จะมาทำคลิป Pick a Card ให้เพื่อนๆฟังสนุกๆนะคะ กับหัวข้อ Pick a Card ในวันนี้นะคะ ในหัวข้อเจ้าที่เจ้าทาง ท่านอยากจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ใครสนใจจองคิวดูดวงส่วนตัวจองคิวได้เลยกับพี่แอดมินนะคะ ค่าครูไม่จำกัด ใครสนใจกำยานหอมนะคะ ชุดละ 59 บาทนะคะ เอาไว้จุดบูชาเทพนะคะ ส่วนใครที่สนใจตะกรุดนะคะ รุ่นนี้นะคะมี 2 เส้นนะคะ เป็นตะกรุดปูพญานาคนะคะ พร้อมกับจี้หัวใจเศรษฐีแบบนี้ สนใจสามารถสอบถามได้ในเพจในไลน์นะคะ แล้วก็อีกรุ่นนะคะ เป็นองค์พระแม่ลักษมีพร้อมจี้โอมนะคะ แล้วก็มีแผ่นทองแถมให้แบบนี้ทั้งเซตนะคะ จะมีกล่องแบบนี้ด้วยนะคะ นี่เลย สวยงามค่ะ เสริมดวงเรื่องความรักนะคะ โชคลาภเงินทอง แล้วก็เป็นตะกรุดปูเวสสุวรรณนะคะ พร้อมกับแผ่นทองแบบนี้นะคะ เสริมความเฮงความปังเรื่องอำนาจเรื่องการสื่อสารเรื่องการงานการค้าการขายที่ราบรื่นลงตัวนะคะ ความร่ำรวยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ก็เสริมด้วยเส้นนี้นะคะ โอเคนะคะ ก็สนใจก็สอบถามได้ในไลน์ในเพจนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ใครเข้ามาฟังช่วงนี้นะคะ ก็ สามารถเปิดฟังได้เลยนะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ เข้ามาฟังได้เลยค่ะ ใบแรกขึ้นมาเป็น The Wheel of Fortune นะคะ ว้าว พลังงานของการเปลี่ยนแปลง พลังงานของการเริ่มต้น พลังงานของการที่เรา บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันอยู่เหนือการควบคุมของเรานะคะ มันเป็นเรื่องของโชคชะตา มันเป็นเรื่องของเวลา มันเป็นเรื่องของจังหวะ มันเป็นเรื่องของโอกาส มันเป็นเรื่องของการปรับตัว มันเป็นเรื่องของการที่เรามีมุมมองใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ ทัศนคติใหม่ๆ ปฏิวัติความคิดรูปแบบการคิดการตัดสินใจใหม่ๆนะคะ ต่อมาเป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ แล้วก็เป็น Hangman ค่ะ เดี๋ยวเรามาขยาย Hangman กันนิดนึงนะคะ คุณอาจจะกำลังรอคอยการคิดการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอยู่ แต่คุณต้องรอเวลา แต่คุณต้องอดทน แต่คุณจะต้องเหมือนกับ เนี่ย คุณอาจจะมีรูปแบบความคิดหรือมุมมองใหม่ๆนะคะ ขยาย Hangman ซิว่า Hangman คืออะไร Hangman คืออะไร Hangman คืออะไร ดูซิ Hangman ก็คือ Six of Wands 6ถ้วยแล้วก็ 7 ไม้ เป็นเรื่องของการแข่งขัน เป็นเรื่องของการที่เราเองจะต้อง คือเราอาจจะคาดหวังให้ชีวิตหน้าที่การงานการเงินของเราประสบความสำเร็จ นะคะ แต่มันไม่ง่าย มันไม่ชิลเลยอะ่ะ มันไม่ง่าย มันไม่ชิล มันไม่ได้แบบว่าเป็นอะไรที่ มันจะสามารถทำได้ทันทีทันใดอ่ะ มันต้องรอจังหวะ มันต้องรอเวลา มันต้องอดทน มันต้องแย่งชิงดีชิงเด่น มันต้องแข่งขัน นะคะ คุณจะต้องใช้ความพยายามอย่างมากนะ ดูซิ ดูอีกนิดนึง Hangman คืออะไรคะ บางอย่างเนี่ยเรายังทำอะไรไม่ได้มากนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางท่านบอกว่าให้นิ่งไว้ก่อน ให้พักก่อน ให้เบรกก่อน ให้หยุดก่อน อย่าเพิ่งฝืนนะคะ บางเรื่องเราฝืนไม่ได้ รอเวลาค่ะ รอเวลานะคะ The World ไม่ว่าจะช้าจะเร็ว คุณก็จะประสบความสำเร็จอยู่แล้ว คุณอย่าใจร้อน คุณอย่ารีบร้อนนะคะ บางสิ่งบางอย่าง มันมีจังหวะ มันมีเวลาของมันนะคะ ไม่ช้าก็เร็วการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ เพียงแค่ตอนนี้เวลานี้สิ่งที่เราคิดเราหวังเอาไว้ มันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใด แต่ใช่ว่ามันจะไม่เกิดขึ้น ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากได้บ้านสักหลัง ที่ดินสักแปลงสักผืนนะคะ ลาออกจากงานไปทำกิจการส่วนตัวนะคะ อยากเจอความรักที่ดีที่ตอบโจทย์นะคะ อยากมีเงินมีทองแบบมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ คุณก็ต้องอดทน คุณก็ต้องพยายาม คุณก็ต้องมุ่งมั่น คุณก็ต้องตั้งใจนะคะ เราจะละเลยเป้าหมายของเราไม่ได้นะคะ เจ้าที่เจ้าทางบอกว่าจะช้าหรือเร็วสิ่งที่คุณคิดเอาไว้ มันสำเร็จแน่นอน นะ เราอย่าเพิ่งไปแบบรีบร้อนใจร้อนให้มันเร็วกว่าเวลาที่ควรจะเป็น เห็นไหมคะ โอกาสดีๆจะเข้ามานะ บางคนเพิ่งมีโชคมีลาภหรือบางคนเพิ่งได้รับโอกาสดีๆเข้ามา เพราะฉะนั้น การเริ่มต้นใหม่ โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ มันเกิดขึ้นกับคุณได้แน่ๆนะคะ เพียงแค่เราต้อง มีวิธีการ adapt ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง แล้วก็มีมุมมอง มีความคิดใหม่ๆนะคะ สร้างสรรค์ รังสรรค์ สิ่งที่มีอยู่ ต่อยอดพัฒนาสิ่งที่มีอยู่ ให้มันมั่นคง ให้มันยั่งยืนที่สุดนะคะ มีใครอยู่ในธาตุไฟไหม เนี่ย นะมีใครอยู่ในธาตุไฟธาตุลมไหมคะ ก็อยากจะบอกว่าธาตุน้ำก็ขึ้นมาแหละนะอยากจะบอกว่าความมุ่งมั่นความตั้งใจของคุณเนี่ยมันไม่สูญเปล่าหรอก คุณน่ะเจ๋งอยู่แล้วความอดทนคุณสูงนะใช้คำว่าอดทนได้เปลืองมากสุดท้ายคุณจะประสบความสำเร็จนะท่านบอกว่ารอจังหวะรอเวลาก่อนถ้าคุณวางแผนจะลาออกเนี่ยใจเย็นๆ คุณยังลาออกไม่ได้หรอกตอนนี้ให้คุณอดทนก่อนเดี๋ยวจังหวะมันมาค่อยว่ากันนะคะจังหวะมันมาค่อยว่ากันทีนี้เราไปดูต่อนะ เหมือนท่าน จะย้ำจะเตือนจะบอกเราว่าอดทนนะลูกอดทนนะบางเรื่องเนี่ยมันต้องรอเวลามันต้องรอจังหวะ มันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใดทันใจเราหรอกนะอะไรอย่างนี้ ไพ่ขึ้นมานะคะเป็นใบนี้นะหมายเลข18นะคะพูดถึงเรื่องอะไรคะเดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงงานเงินความรักช่วงนี้นะคะสิ่งที่เจ้าที่เจ้าทางอยากจะสื่อกับคุณก็คือบางอย่างมันเป็นความไม่แน่ไม่นอนเราไปคาดเดาสถานการณ์ล่วงหน้าไม่ได้ข้อมูลบางอย่างเนี่ยมันยังสับสนอยู่แล้วก็เราอย่าตั้งความหวังไว้สูงเกินไปเอาพอประมาณอะเอาที่คิดว่าเราทำได้เอาที่คิดว่าเรายังไหวอยู่อะ แล้วมันจะออกมาดีนะคะการเรียนเนี่ยคุณก็อย่าเพิ่งไปสับสนลังเลใจคุณจะต้อง เต็มที่กับมันตั้งใจกับมันจริงๆนะคะการเงินอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ คุณอาจจะถูกโกงได้คุณอย่าให้ใครยืมเงินนะแล้วก็ความรักเนี่ยให้ระวังเรื่องรักซ้อนรักซ่อนเร้นนะคะรักซ้อนรักซ่อนเร้นปกปิดหรือการแอบรักการแอบชอบความหมดหวังความท้อแท้เหนื่อยหน่ายบางอย่างคืออย่าเพิ่งไปโฟกัสมันเลยนะคะอย่าเพิ่งไปวิตกจริตเกินไปนะคะแล้วก็อย่าไปทำกิจกรรมอะไรที่มันเป็นความเสี่ยงที่มันมีความเสี่ยงนะคะอยู่นิ่งๆเฉยๆไปก่อนนะเป็นช่วงที่เรา ต้องอยู่นิ่งๆต้องชาร์จแบตต้องอยู่เฉยๆอ่ะอย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรเพิ่มอย่าเพิ่งเอาเงินไปทำอย่างอื่นอย่าเพิ่งให้ใครยืมหรืออย่าเพิ่งไปไหนให้อยู่นิ่งๆก่อนช่วงนี้นะคะ เนี่ยไพ่พระแม่กาลีขึ้นมาเห็นไหม ขออภัยนะคะ เป็นไพ่ที่พูดถึงเรื่องของการที่บางสิ่งบางอย่างเนี่ย เห็นไหมมันต้องรอ นะคะบางอย่างเนี่ยมันต้องเสียสละมันต้องอดทนมันถึงจะได้มาคือ มันต้องแลกอ่ะถ้าคุณอยากได้บ้านอ่ะใช่ไหมคุณก็ต้องใช้เงินก้อน ในการที่จะสร้างบ้านคือมันเป็นการเสียสละเพื่อให้เราได้สิ่งอีกสิ่งหนึ่งมาถ้าเป็นเรื่องของความรักคุณก็ต้องให้คุณก็ต้องทุ่ม ถ้าเราทุ่มเทคืออยากได้ใจเขาก็ต้องทุ่มเทก็ต้องลงทุนลงใจเนาะถ้าพูดถึงเรื่องเงินเนี่ยมันก็ยังผันผวนอยู่นะคะมันยังไม่นิ่งมากส่วนการงานการศึกษาเนี่ยคือ ถ้าคุณจะลาออกนะคะอยากจะไปทำธุรกิจส่วนตัวก็คือมันต้องลาออกมันอาจจะเสียตำแหน่งหรือเราอาจจะรู้สึกว่าชีวิตการงานเราไม่ก้าวหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยรอดูจังหวะเวลาก่อนนะคะธุรกิจส่วนตัวที่ทวนกระแสเนี่ยต้องไต่ตองให้ดีดูจังหวะพิจารณาให้ดีก่อนตัดสินใจในการลงทุนร่วมหุ้นลงขันงานอดิเรกที่ทำเป็นงานที่เรารักแต่ว่ามันได้เงินยังไม่เต็มที่เราก็รอดูจังหวะรอดูเวลาไปก่อนความรักนะคะถ้าคุณทุกข์ระทมถ้าคุณอุทิศตนเพื่อเขามากเกินไปอดทนทั้งกายทั้งใจหรืออะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขเรามีความทุกข์เนี่ยก็ต้องหยุดพักเรื่องรักเอาไว้ชั่วคราวก่อนถ้ามันไม่ได้รับการตอบสนองก็อดทนอดกลั้นนะคะโฟกัสไปที่เรื่องอื่นซะส่วนเรื่องสุขภาพเนี่ยช่วงนี้ภูมิต้านทานในร่างกายอาจจะลดต่ำลงนะคะเพราะฉะนั้นจิตใจของเราอาจจะยังไม่แจ่มใสร่างกายของเราอาจจะไม่ได้แข็งแรงมากนะคะอาจจะเกิดจากความเครียดปัญหาซ้ำซากจำเจระบบประสาทหงุดหงิดนอนไม่หลับคือมันเป็นอาการเล็กๆน้อยๆที่มันอาจจะกระทบกระเทือนความคิดเราของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เรามัดระวังนิดนึงในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของ ความคิดความอ่านหรือการตัดสินใจเนาะอีกสักใบนะคะท่านอยากสื่ออะไรไหมเจ้าที่เจ้าทางอ่ะไพ่ Justice ขึ้นมานะคะก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจนั่นแหละนะคะ คือมันต้องมีเหตุมีผลมีแผนสำรองรองรับด้วยนะ หุนหันพลันแล่นไม่ได้ ไพ่ใบนี้พูดถึงเรื่องของมหาภารตะเนาะความถูกต้องความเที่ยงธรรมความ อำนาจหน้าที่บริสุทธิ์ไม่ลำเอียงไม่มีอคติคือเราจะสอบได้คะแนนดีเราก็ต้องอ่านหนังสือเราจะรวยได้เราจะมั่งคั่งได้เราก็ต้องหางานเสริมเราก็ต้องทำงานอย่างหนักเราก็ต้องจริงจังตั้งใจจริงๆคุณจะมีการงานที่ประสบความสำเร็จได้คุณก็ต้องทุ่มเท ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นจากผลของการกระทำต้องมีระเบียบต้องมีแบบแผนต้องรอบคอบ นะคะ ต้องสมดุลต้อง พอดิบพอดีอ่ะ ประมาณนั้นนะคะแล้วมันจะลงตัวแล้วมันจะราบรื่นเจ้าที่เจ้าทางท่านบอกว่าช่วงเนี้ยนะคะถ้า คุณเองกำลังจะตัดสินใจอะไรเนี่ยคุณก็ต้องมีเหตุมีผลทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามขั้นตามตอน นะคะคุณลัดขั้นตอนไม่ได้ ทุกๆบททดสอบที่คุณเจอคุณต้องเรียนรู้มัน มันจำเป็นที่คุณจะต้องเรียนรู้เหตุการณ์เหล่านั้น จะช้าหรือเร็วคุณก็ต้องเรียนรู้คุณก็ต้องปฏิบัติคุณก็ต้องทำนะคะแล้วทุกอย่างมันจะ เหมือนเราจะได้ความรู้จากตรงนั้นเราได้ประสบการณ์จากตรงนั้นแล้วมันจะเป็นภูมิที่แข็งแรงให้กับคุณได้ในอนาคตนะคะนี่คือสิ่งที่ใบเตยเห็นจากไพ่นะทีนี้เรามาดูกันต่ออีกสำรับหนึ่งนะเจ้าที่เจ้าทางท่านอยากจะสื่ออยากจะบอกอะไรคุณอีกไหมท่านบอกว่าให้คิดให้ช้าลงตัดสินใจให้ช้าลงเนาะ อย่าใจร้อนอย่ารีบร้อนในเรื่องของการคิดและการตัดสินใจนะคะวันนี้ ไพ่ค่อนไปแบบนี้นะคะดูซิ คุณคิดคุณหวังคุณจะทำอะไรคุณก็ต้องค่อยๆคิดค่อยๆมองค่อยๆโฟกัสนะคะรีบมากไม่ได้ ไพ่ขึ้นมานะคะ กติกานี้เนี่ยมันอาจจะมีคนหนึ่งที่คิดไม่ซื่อ ตุกติกกับคุณอะระวังนะเรื่องธุรกิจการค้า ระวังว่าเขาจะมีเล่ห์มีเหลี่ยมกลโกงอะตัวเองต้องระวังคุณเป็นคนซื่อตรงเกินไป ต้องมีการพลิกแพลงสถานการณ์ด้วยเจ้าที่เจ้าทางบอกว่าอย่าไปไว้ใจใครง่ายๆนะ อย่าไปไว้ใจใครง่ายๆ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกหนักเหนื่อย กดดัน แบกภาวะ แบกปัญหา แบกความรับผิดชอบไว้อย่างเต็มที่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะลงตัวเอง นะ คุณเนี่ยแกร่งมาก เก่งมาก ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วนะคะ ความเจ็บปวดต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นยาดี มันเป็นยาแรง เป็นยาขมที่คุณจำเป็นจะต้องเจอ พอเราเห็นเหตุการณ์เหล่านี้แล้ว เราจะสามารถนำชุดความรู้ข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ได้ในอนาคต ท่านอยากสื่ออะไรอีกไหม เห็นไหมคะ ทางแยก ทำไมไพ่ถึงพูดถึงแต่เรื่องการตัดสินใจจังเลย นะ ค่อยๆคิด ค่อยๆอ่าน ค่อยๆดำเนินเดินไปนะคะ อย่ารีบร้อนนะ เดี๋ยวเราจะได้คำตอบเองแหละนะ เจ้าที่เจ้าทางบอกว่าอย่าใจร้อนเลยลูก ค่อยๆคิด ค่อยๆตัดสินใจไป ค่อยๆดูไป ค่อยๆมองไป สังเกตการไปเรื่อยๆ อย่าใจร้อนนะ อ่ะ ขออีกสัก4ใบค่ะ ท่านอยากสื่ออะไรอีกไหม ท่านอยากสื่ออะไรอีกไหม ก่อนจะจบคำทำนายเนาะ ปลดล็อกนะคะ สุดท้ายไม่ว่าจะอะไรก็ตามแหละ มันจะเป็นการปลดล็อกที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้ว ถ้าคุณผิดหวังจากความรัก เขาจะมาง้อ เขาจะมาขอคืนดีไหม เดี๋ยวเขาก็กลับมาง้อนะ เดี๋ยวชีวิตของคุณจะมีอิสรภาพนะ ปลดล็อกนะคะ เห็นไหมกุญแจที่มันปลดล็อกใจเนี่ยนะคะ นะ ในเร็ววันนี้คุณจะได้รับการปลดล็อกเคลียร์หนี้เคลียร์สินเคลียร์ปัญหาภาวะต่างๆ ที่มันเหนื่อยที่มันอึมครึมที่มันตึงนะคะ นะ ระวังคนไม่ดีนะ คือชีวิตเรามีทั้งคนดีและคนไม่ดีแหละ เอาเป็นว่าเราเลือกคบเอาก็แล้วกัน อย่าไปไว้ใจใคร 100% นะ ไว้ใจไม่ได้ เชื่อใจไม่ได้นะ เขาอาจจะหักหลัง อาจจะหลอกเราได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เจ้าที่เจ้าทางเตือนเรื่องที่สำคัญเลยคือ จะตัดสินใจอะไรต้องมีเหตุมีผล ต้องมีตรรกะ ต้องมีแผนสำรองด้วยนะ ก็พิมพ์ 7272 หรือ 2727 รับพลังงานดีๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ